อยู่ไหนอะตัวปลา ไหนอะนู่น มองไม่เห็นเลย
ไปนู่นแล้ว
มันออกไปไกลเกินเหรอ
ข้าง
ไม่เป็นไร มีจะลงไปนู่นเหรอ
ไม่
จะลงไหมอ่ะ
จะลงไหนอะ
จะงัดขึ้นข้างไหม
ไม่งั้นขึ้นข้างหรอกพี่ว่าเดี๋ยวเอ็นมันไปบาดในนู้น
เดี๋ยวไปพันพวกนู้นขาดนะ
พี่ว่าเดี๋ยวเอ็นมันจะไปบาดในนู้นอ่ะ เอามาทางนี้ดีกว่า
นะคะดูนะคะทุกคนตัวใหญ่มาแล้ว
กินคันเล็กลอกเล็กมือ 2,000 โอ้โห
ฝนก็ตก
กินลอก แต่ดีนะกิฟอันนี้กิฟใหญ่ ตัวนี้ดีว่ากิฟ
เอออย่าพุ่งโม้
เอาขึ้นไหมพวกนี้
แล้วคันใหญ่สองคันนี้มันไม่กินวะ
เอาขึ้นก่อนนะ
ขึ้นเลยก็ได้ คันใหญ่สองคันไม่กินมากินคันเล็กนิดเดียวเนี่ย
มาขวามานี่นะ ไป
เห็นไหมเห็นตัวไหม เห็นตัวยัง
เมื่อกี้โดดบนน้ำอยู่
เนาะ
ดีว่าโดดไม่แรง
นี่ยังไม่เห็นตัวทีนะ
อยู่นี่
ไหน
นู่น
ไปขวาแล้ว
ไปขวาแล้วเนาะ
ไปหาคันผม
ใช่
ไปมั่วหมดแล้ว ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ใหญ่
โอ้นู่นพันมานี่แล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มาทางนี้หมดแล้วเหรอ
โอ้เดิน
ไหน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 เอ้าไม่ทันเห็น
ขึ้นแล้วเมื่อกี้
ไม่ทันเห็นที อยู่ตรงไหนได้วะ
นี่
เนี่ยระวังมันเข้า
เออ
นะ ระวังเข้าสองสะพาน
ไม่ออกเหรอ
จะไปนู่นเนอะจะขึ้นบน โอ้
โอ้
จะขึ้นบนอย่างเดียวเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวรอมันขึ้นก็ยิงเอากระบอกอันนู้นมาสำรองเลย มันมีกระบอกอันนั้นน่ะเผื่อยิงไม่โดน อยู่ที่ถุงนั้น มันอยู่ที่ถุงนั่นอีกกระบอกนึงนะ อ๋อนี่มันนี่มันนี่แล้วมันนี่แล้ว
ไหนไหนไหน
มานี่
โอ้ตัวใหญ่
มานี่แล้ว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 เดี๋ยว
เดี๋ยวให้มันขึ้น
ต้องให้ขึ้นนิ่งๆอ่ะ โอ้ย โอ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่นั่นเดี๋ยว
มันโอ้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 
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไปไหนไปนู่นน่ะ
ไปทางนู้น
มันก็คันใหญ่มีก็ไม่กินเนาะ
กินคันเล็ก นั่นเดี๋ยวมินไปใกล้ๆเลยไปใกล้ๆมาทางนี้มาทางนี้ โอ้อันนี้เราเนี่ย อันนี้นั่น
โอ้นี่ค่ะทุกคน
เอออยู่
เรียบร้อย ต้องยิงซ้ำเอา
เดี๋ยวเอาไอ้นั้นลง
กระชังนะกระชังนะ
เดี๋ยวเอากระชังนั้นลงเอาห่วงใส่ ยิงแม่นเหมือนกันนี่หว่า แต่แม่งเหมือนเข้านิดเดียวเองอะ แต่อยู่นะ นั่น ทะลุไหมนะ
ทะลุไหมอ่ะ
น่าจะทะลุอยู่นะ
เดี๋ยว
ทำไมใส่ยางนี่ทำไมมันนั้นวะ
เดี๋ยว
อยู่ใช่ไหม
เอาห่วงลงห่วงลงเลย
เดี๋ยวห่วงลงบน ร้อย เมื่อวานก็ตัวเท่านี้แหละ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไหน
ทะลุไหมทะลุ
เดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ย โอ้
ยี่สกยี่สก
เรียบร้อยปลาได้วัน
ยี่สกครับ
โอ้ยลุกลุก
เอาจมเลยเอาจมเลย
เอาปล่อยจมไปเลยนั่นแหละแล้วก็ลากเข้ามา โอเค
เอายกเลยยกเลยยกเลย
ยกขึ้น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 
เออ
โอเค
เอาเลยคุณยกเลย
เรียบร้อย
เดี๋ยว
เยอะเลยน้องปังเออ
โอ้
ไหนเอานะ
ได้ไหม
ได้ไหม
โอ้ยใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่เหรอ
เล่นได้เล่นมือนะว่าเดียวนะ
โอ้
เยอะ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 
โอ้
โอ้
ตัวเมื่อกี้นี่เป็น
นี่นะทุกคนเบ็ดคันเล็กนิดเดียว
โอ้
เราต้องเอาไอ้ปืนยิงนะคะทุกคนต้องยิงซ้ำมันเอา
ต้องเอาปืนยิงอ่ะ ไม่งั้นไม่อยู่
โอ้ยิงกับปืนอะไรเดี๋ยว
ไม่มันกินเบ็ดแล้วแล้วก็ยิงเบ็ดแล้วซ้ำแล้วก็ซ้ำออก
ไม่ มันกินเบ็ดแล้วก็ยิงซ้ำค่ะ
ไม่งั้นเอาขึ้นไม่ได้เมื่อวานก็หลุดตัวหนึ่ง
เมื่อวานก็หลุด
เมื่อวาน
ว้า
หลุดไป
โอ้โหนี่หลุดพอดีเลยเนี่ยนะ
พี่
เมื่อวานก็ตัวเท่านี้แหละ หลุดไป
โอ้ทุกคน
หมดแล้ว
ตัวใหญ่มาก
อ๋อ
กี่โลนี่
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ต่ำกว่า8มั้งเนี่ย
เบอร์ไหม
ถึงนะ 8น่าจะถึงนะ
ถึงเหรอ อ๋อนี่นะคะทุกคนกินคันเล็กๆเนี่ย
8โลน่าจะได้ตัวนี้ กินดูดิ
ถือ
กินกันนี้
กินคันนี้เล็กๆโลก2,000
ลองโอย2 วันเอง โอ้
โอ้ตัวใหญ่มาก
นี่ถ้าไม่มีปืนนี่เอาขึ้นยากอยู่นะ
นี่ค่ะทุกค
นะเอาเราเท่บอกแล้ว
น สุดยอดเลยค่ะ
ตายกับมันจะตายกับตัวเรา
พี่ไหนมาจกดูดิมายกดูดิดูตัวคุณดิ
เดี๋ยวตัดเสื้อกัน
ถอดเสื้อกันฝนเลยร้อนเลย
เอาแล้วมันตายกับมือพี่
โอ้โหตอนอยู่ในน้ำนะทุกคนเมื่อกี้เห็นตัวเล็กนิดเดียวเองพอขึ้นมาตัวใหญ่มาก
มันอยู่ในน้ำข้างล่างตัวน้อยเนาะ
เนาะตัวเล็กนิดเดียว
โอ้โห
กล้องก็ไม่ได้ตั้งกล้องนะทุกคนตอนมันกินนั้นไอ้นู้นฝุ่นตกค่ะ
อุ้ย ขาด โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทางนู้นไปทางนู้นเดี๋ยวมันหลุดลงน้ำโอ้
โอ้ย โอ้โห โอ้โห
เออตัวใหญ่มาก ใหญ่มากเลยทุกคน เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เดี๋ยวผมยุ่งหมดเลย
เอา เอ้ย โอเคโอ้ดูนะทุกคน
สุดยอดเลย
ตัวใหญ่มากค่ะ
ผมยุ่งหมดเลยจะถ่ายรูปไหม
8โลน่าจะติดนะตัวเนี้ย
เนาะ